สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นนะคะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกองทุน สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ร่วมกับอย่างแฮปปี้จัดเสวนาในหัวข้อความสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต อาจารย์สง่าดามาพงศ์นักวิชาการด้านโภชนาการและวิทยากรในหลักสูตรออนไลน์เกษียณคลาสได้กล่าวว่าหลักสูตรเกษียณคลาสเป็นบทเรียนสำหรับผู้สูงวัยและคนวัยทำงานที่ครอบคลุมเนื้อหาครบทุกด้านตั้งแต่การใช้ชีวิตการดูแลสุขภาพกายและใจการกินอาหารการออกกำลังกายการเงินกฎหมายเทคโนโลยีหลักธรรมในการดำเนินชีวิตและงานอดิเรกอื่นๆโดยนำประสบการณ์ของผู้สอนผนวกเข้ากับองค์ความรู้ถอดเป็นบทเรียนที่สนุกเข้าใจง่ายและใช้ได้จริงเพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสามารถนำความรู้ไปต่อยอด โดยในหลักสูตรเกษียณคลาสได้แนะนำการกินอาหารสำหรับวัยทำงานและวัยผู้สูงอายุ อาจารย์สง่าดามาพงศ์กล่าวเพิ่มเติมว่าความสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิตคือการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาซึ่งเกษียณคลาสเป็นการเรียนนอกหลักสูตรและถือเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติเพื่อนำมาสู่ปริญญาชีวิตค่ะ
สำหรับผมแล้วเป็นนักโภชนาการ ผมจะสอนหลักสูตรว่า ทำไมต้องกินอาหาร อาหารมันมีความสำคัญอย่างไรกับวัยทำงานและวัยผู้สูงอายุ ถ้ากินไม่กินแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อันที่หนึ่งอันที่สองถ้ากินอาหารไม่เป็นแล้วมันจะก่อโรค แล้วโรคอะไรที่เกิดจากการกินไม่เป็น กินไม่เป็นคืออะไรบ้าง ผมก็จะบอก อันต่อมาผมก็จะบอกว่าถ้าไม่อยากเป็นโรคกินก่อสุขกินอย่างไร 1 2 3 4 5ผมจะปลุกขึ้นมาก่อน ถ้าท่านไม่ทำแล้ว ท่านจะเป็นภาระให้ลูกหลาน ท่านจะเป็นคนอัมพาตอัมพฤกษ์เบาหวานจะมา แล้วท่านก็จะต้องเอาเงินไปให้หมอไปเที่ยวไม่ได้ ปลุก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  อันที่หนึ่งอันที่สองผมก็จะบอกว่าอ้าวแล้วถ้ากินให้มีสุขกินยังไงอ่ะครบ5หมู่5หมู่คืออะไรผมจะบอกละเอียดยิบเลยนะฮะยกตัวอย่างให้เห็นด้วย5หมู่หน้าตาเป็นอย่างไร ไม่กินหวานจัดมันจัดเค็มจัด กินตามสูตร 6 6 1 6 น้ำตาลกี่ช้อนน้ำมันกี่ช้อน เกลือกี่ช้อน บอกหมดแล้วเอามาสาธิตให้ดู อันนี้เป็นองค์ความรู้นะฮะที่จะบอก แล้วสุดท้าย เราก็จะยกตัวอย่างเมนูมาให้เห็นว่าเมนูนี้แหละ ตาม 661 เมนูนี้แหละ กินแล้วดีต่อสุขภาพ เมนูนี้แหละกินแล้วไม่เป็นมะเร็งเมนูแหละกินแล้ว ไม่เป็นเบาหวาน เราก็จะสาธิตให้ดู ถ้าทำกับข้าวเป็นเราก็จะบอกวิธีการปรุง ถ้าทำไม่เป็นไปซื้อกับข้าวที่ตลาดที่ร้านอาหารก็จะซื้ออย่างไร เราจะฝึกให้ทุกคนรู้แล้วเอาไปทำให้ได้ครับ Lifelong Learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิต และไม่มีคำว่าแก่เกินเรียน ผมจะบอกนะฮะว่าการเรียน ไม่ใช่อยู่ในห้องเรียน การเรียนไม่ได้อยู่ในโรงเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย อยู่บ้านก็เรียนได้ เดินไปบนถนนก็เรียนได้ นั่งคุยกับเพื่อนก็คือการเรียน เกษียณคลาสเป็นการเรียนนอกหลักสูตร เกษียณคลาสเป็นการเรียนตลอดชีวิตของมนุษย์ เกษียณคลาสเป็นการเรียนเพื่อจะเอาความรู้ไปสู่การปฏิบัติ ไม่ใช่เรียนเพื่อจะเอาไปสอบได้คะแนน AB หรือได้ปริญญา แต่เป็นการเรียนเพื่อจะนำมาซึ่งปริญญาชีวิต ปริญญาชีวิตคือเรียนแล้ว แล้วเรามีความสุข เราไม่เป็นโรค เราคือได้รับปริญญาชีวิต
ทางด้านนายธนงศักดิ์สุภทรัพย์นักวิ่งมาราธอนและนักแสดงอาวุโสและวิทยากรในหลักสูตรออนไลน์เกษียณคลาสได้กล่าวว่าในคลาสจะให้ความรู้ด้านการออกกำลังกายโดยได้แนะนำว่าการออกกำลังกายไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายแข็งแรงเท่านั้นแต่จะทำให้จิตใจปลอดโปร่งอีกด้วยเพราะจะได้ละทิ้งจากความเครียดที่มีอยู่ทั้งนี้การออกกำลังกายสามารถทำได้ที่บ้านเพราะทางสสส.เองก็ได้เน้นย้ำเรื่องการมีกิจกรรมทางกายลดการเหนื่อยนิ่งทำให้ห่างไกลโรคไม่ติดต่ออีกด้วยค่ะ
ร้องได้ร้องตามเลยนะครับร้องได้ร้องตาม
ให้ร้องได้ร้องเพียนแล้ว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 
ในคลาสของผมนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะเห็นถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายก่อนคือเราต้องเห็นก่อนนะครับว่าประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็หาวิธีการออกกำลังกายประเภทของการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับไม่มีใครสามารถบอกได้นอกจากตัวเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะหาเหมาะสมต้องค่อยๆทำนะครับ เอาง่ายๆเหมือนกับเราเตรียมน้ำร้อนน้ำอุ่นที่จะอาบน้ำให้ลูกเราถ้าเราเทน้ำร้อนก่อนแล้วค่อยไปใส่น้ำเย็นอันนี้ยากแต่ถ้าเกิดเราใส่น้ำเย็นก่อนแล้วค่อยๆเติมน้ำร้อนนะครับเติมจนเรารู้สึกว่ามันพอได้เพราะฉะนั้นความหนักของการออกกำลังกายเราเท่านั้นจะเป็นคนกำหนดมันได้ วันนี้ถ้าเกิดคุณเดินได้ นะครับคุณวิ่งได้แน่นอนแต่ขอให้เดินอย่างสม่ำเสมอก่อนถึงแม้ว่าเราจะเดินไม่ได้ถึงแม้ว่าตอนนี้หลายท่านพี่ๆหลายท่านอาจจะนั่งอยู่วีลแชร์นะครับการออกกำลังกายของเราก็คือออกไปสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายไม่ได้เฉพาะเรื่องกายอย่างเดียวนะครับเราจะได้จิตใจด้วยจิตใจที่เราเกิด ความปลอดโปร่งนะครับละทิ้งจากความเครียดที่เรากำลังวนอยู่ในความเครียดนั้นหลงอยู่ในความเครียดนั้นหลงอยู่ในความโกรธนั้นออกมานะครับพบบรรยากาศที่มันเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวจะทำให้เราเกิดความสบายตาสบายใจนะครับพอเราเลือกประเภทการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับเราได้แล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของท่าออกกำลังกายที่เราสามารถออกกำลังกายได้ในบ้านนะครับบนโต๊ะที่เรานั่งนะครับบนเก้าอี้นะครับหรือพื้นที่ของบ้านเรานะครับขอให้มีกิจกรรมทางกายซึ่งสสส.เน้นเรื่องนี้นะครับมากเลยว่ากิจกรรมทางกายก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเราอาจจะรดน้ำต้นไม้ล้างรถนะครับเช็ดบ้านซักผ้าทำได้หมดเลยนะครับขอให้มีการเคลื่อนไหวทางกายไม่นั่งเหนื่อยนิ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราห่างไกลกับ NCD นะครับ NCD ก็จะเป็นโรคที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ครับมาเป็นแพ็กเกจนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันนะครับโรคหัวใจเลือดหลอดเลือดตีบตันนะครับพวกนี้มันจะมาจากการที่เรามีกิจกรรมที่เหนื่อยนิ่งนั่งเล่น Facebook นะครับหรือนั่งเล่น Twitter หรือนั่งดูซีรีส์นะครับส่วนข้อสุดท้ายก็จะเป็นประสบการณ์ที่ผมได้จากการออกกำลังกายของผมซึ่งจะนำมาแบ่งปันใน หัวข้อสุดท้ายของคลาสเกษียณคลาสนี้นะครับมันเป็นหลักสูตรที่มันบูรณาการกันหมดเลยบูรณาการให้เราในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกาย ใจนะครับสังคมมันจะทำให้เราเกิดปัญญาเมื่อสุขภาพกายเราแข็งแรงแล้วจิตใจเราดีแล้วเราเอื้อเฟื้อ นะครับเป็นจิตอาสาที่จะไปช่วยเหลือสังคมไปทำประโยชน์ให้เกิดกับสังคมแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดหลังจากที่รู้แล้วคือต้องลงมือทำนะครับเราจะเรียนรู้จากการลงมือทำผิดพลาดได้ไม่เป็นไรยังไม่เข้าใจได้ไม่เป็นไรกลับมาดูใหม่นะครับแล้วก็เรียนรู้ใหม่ผมเชื่อว่าเกษียณคลาสเนี่ยน่าจะเป็นคลาสที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้นะครับเหมาะกับเรื่องโควิด -19 ตอนนี้ด้วยเพราะว่าถึงจะมีการแพร่ระบาดอย่างไรก็แล้วแต่การออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพจิตที่ดีเป็นเรื่องที่จำเป็นครับ